ในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นวันที่จะเริ่มมีการวินิจฉัยคดีสำคัญสำคัญที่จะออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญนะคะ โดยดีเดย์พุธนี้นะก่อนที่จะไปพุธถัดไปแล้วก็พุธโน้นเนี่ยนะคะ พุธนี้จะเป็นกรณีของคุณศักดิ์สยามนะพามาดูกันหน่อยนะคะที่พุธนี้บ่ายสองเราจะรู้แล้วแหละว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะลงมติว่ายังไงและจะอ่านคำวินิจฉัยว่ายังไงนะคะกับคำร้องที่อดีตสสพรรคร่วมฝ่ายค้านในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ร่วมกันลงชื่อนะคะ ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ย ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นอันเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประกอบพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีมาตราสี่วงเล็บหนึ่งเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บห้าหรือไม่ ทีนี้ คุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลประธานวิปฝ่ายค้านแล้วก็ในฐานะเป็นแกนนำอดีตสสพรรคฝ่ายค้านในสมัยที่ผ่านมาที่เขายื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีนี้ คุณปกรณ์วุฒิบอกว่าจะไม่เดินทางไปร่วมฟังการอ่านคำวินิจฉัยกลางด้วยนะคะเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ติดการโหวตลงมติในการประชุมสภา ทีนี้คุณปกรณ์วุฒิบอกว่า ตอนที่เป็นฝ่ายค้านสมัยที่แล้วเนี่ยยื่นคำร้องไปเนี่ยนะคะ ตอนนั้นคุณศักดิ์สยามอ่ะยังเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคุณศักดิ์สยามไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วนะคะซึ่งจากการศึกษาข้อกฎหมายเนี่ยหลายคนคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ สมมุติว่า คุณศักดิ์สยามเกิดไม่รอดเนี่ยแล้วมันจะมีผลในทางการเมืองแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ ทางคุณปกรณ์วุฒิบอกว่าหากผลออกมาในทางที่ไม่เป็นคุณกับคุณศักดิ์สยามเนี่ย ก็จะทำให้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีภายในสองปีนับแต่ศาลมีคำวินิจฉัยเท่านั้นนะคะ สื่อก็เลยถามว่า ถ้าหากผลออกมาในทางไม่เป็นคุณกับผู้ร้องเนี่ยก้าวไกลจะดำเนินการยังไงต่ออ่าเพราะก็มีการมองว่า ก็ถ้าสมมุติเลขาธิการพรรคมีความผิดแบบนั้นแล้วจะนำไปสู่ใดๆกับทางพรรคภูมิใจไทยไหมนะคุณปกรณ์วุฒิบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้เคยไปยื่นเรื่องให้ปปช.นะคะ ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของคุณศักดิ์สยามเอาไว้โดยยื่นไปพร้อมๆกับตอนที่สสฝ่ายค้านเนี่ยร่วมกันลงชื่อยื่นขอศาลรัฐธรรมนูญแล้วต่อมานะคุณปกรณ์วุฒิก็เดินทางไปยื่นเอกสารเพิ่มกับปปช.อีกหนึ่งรอบที่ก็ยื่นไปนานแล้วนะคะก็คงเป็นหน้าที่ของปปช.เพราะว่าได้มีการยื่นเรื่องให้ปปช.ไปแล้วอ่าแปลว่า จะมีผลอะไรหรือมันจะอะไรยังไงต่อเขาก็ ไม่ทำอะไรแล้วเพราะเขาเคยทำไปแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทำนองนั้นนะคะ ทีนี้ คำร้องนี้ของคุณศักดิ์สยามเนี่ยพบว่าตามที่คุณปกรณ์วุฒินะคะ กล่าวถึงว่าหากผลคำวินิจฉัยออกมาในทางไม่เป็นคุณกับผู้ถูกร้องทำให้ไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ภายในสองปีเนี่ยก็พบว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บแปดนะคะที่ระบุว่าบุคคลที่เป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามคือไม่เป็นผู้เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุกระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมาแล้วยังไม่ถึงสองปีนับถึงวันแต่งตั้งซึ่งกรณีของคุณศักดิ์สยามคำร้องนี้เนี่ยอดีตสสฝ่ายค้านเขาร้องให้ศาลวินิจฉัยตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดที่บัญญัติว่า รัฐมนตรีต้องไม่เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทหรือไม่ คงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วน หรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทต่อไปตามจำนวนที่กฎหมายบัญญัติและต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใดอ่า เพราะฉะนั้นแปลว่าสมมุติ คุณศักดิ์สยามไม่รอดเนี่ยเรื่องก็ไม่ได้แบบลุกลามบานปลายใหญ่โตไปจนถึงจะไปกระทบกับพรรคภูมิใจไทยหรืออะไรนะคะก็คือ เป็นแค่ เฉพาะตัวของคุณศักดิ์สยามเท่านั้นเองและโทษก็แบบ มันดูแบบจิตลิดอยู่นะ แอนก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยจริงเหรอ <laughs> โทษแค่นี้จริงๆเหรอแค่ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสองปีเหรอนึกว่าแบบต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหม หรืออะไรยังไงอ่ะก็เอาเป็นว่าเอารอดูกันวันพุธที่จะถึงนี้แล้วกันนะคะ